คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องก้นรักลวงใจ ซึ่งได้เจนนี่และเคนมารับบทเป็นพระนางอีกครั้ง และเนื่องจากทั้งคู่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดีการทำงานจึงเป็นไปอย่างลื่นไหลเพราะทั้งคู่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
บัวมีความจริงที่จะบอกพี่รันค่ะ ที่บัวปิดบังพี่รันมาตลอด บัวมีความจริงที่จะบอกพี่รันเรื่องหนึ่ง ที่บัวปิดบังพี่รัน
เมื่อกี้ตอนแรกบอกปิด
บัวมีความจริงที่จะบอกพี่รันเรื่องหนึ่ง ที่บัวปกปิดพี่รันมาตลอด
ตายตาย คนหนึ่งลืมบทซะจนเทค แทนที่จะปลอบใจ กลับหัวเราะใส่ซะงั้น แอะแน่ใจนะคะ วันเนี้ยสนิทกัน
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
คุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้นอกจากจะมีการถ่ายทำแล้วยังเปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนมาถ่ายรูปทำข่าวเพื่อโปรโมทละครอีกด้วยนักแสดงแต่ละคนต่างก็โพสท่าตาม character ที่ตัวเองได้รับ
แค่นิดเดียวไม่เยอะ soft แต่งขนาดนี้จะไปเยอะได้ยังไงล่ะ soft
두려워 사랑이란 두 글자가 이젠 난 무서워 네가 참 우스워 난 정말 수 없어 널 만날 이유 없어 너 같은 남자 이 세상에 가렸어
แอะแอะ จิกตา อ้าปาก แอนซ้าย แอนขวา หันหน้า หันหลังเนี่ยนะ แอะพี่ไก่คะ
แต่งขนาดนี้จะไปเยอะได้ยังไงล่ะ soft
อันนี้ซอฟต์สุดของพี่แล้วชิมิกคะ คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับการเตรียมตัวเดินทางเพื่อไปถ่ายทำละครยังแดนออสซี่ประเทศออสเตรเลียโดยผู้ร่วมเดินทางครั้งนี้ประกอบไปด้วยผู้จัดอย่างพี่เจษผู้กำกับอย่างพี่บุ๋มตลอดจนถึงนักแสดงอย่างสมาร์ทคิมเบอรี่น้ำฝนสวงสุดาและพี่ถา และเนื่องด้วยในช่วงนี้สภาพอากาศของประเทศออสเตรเลียมีอุณหภูมิเย็นเยือก ทุกคนจึงได้เตรียมความพร้อมในเรื่องเครื่องนุ่งห่มป้องกันความหนาวมาเป็นอย่างดี แต่ละคน ใส่เสื้อผ้าเบาสบายกันมาทั้งนั้น ไม่หนำซ้ำยังใส่แว่นกันแดดมาอีก แอะโทษนะคะนี่ไม่ได้ศึกษาสภาพอากาศก่อนไปกันเลยใช่ไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมคะการได้เดินทางไปถ่ายทำในต่างประเทศนั้น ถือได้ว่าเป็นการได้พักผ่อนไปในตัวและนักแสดงละครเรื่องนี้ก็หวังใจว่าไปคราวนี้จะพักผ่อนให้เต็มที่เหมือนกัน
ไปไปเข็นไปเข็นไป เข็นไปเลย เข็นไปเลย เดี๋ยวคราวนี้ไปต้องทำเสื้อผ้ารีดผ้าด้วย
คุณพระช่วย คิมเบอรี่โดนใช้แรงงานตั้งแต่ยังไม่ทันพ้นสนามบินเลย ไม่หนำซ้ำผู้จัดยังกะจะใช้ให้ทำงานอีกมากมายหลายอย่างเมื่อถึงประเทศออสเตรเลีย แอะโทษนะคะ อันนี้เนี่ยตกลงว่าเป็นนางเอก หรือว่าเป็นทาสประจำกองถ่ายกันแน่คะเนี่ย
ทำทุกอย่าง
จะทำทุกๆอย่างจะทำทุกๆอย่างจะทำทุกๆอย่าง